กระปู งาม สวัสดีจ้า เอฟซีสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อนี่พาลงทงลงทาอีกแล้วมาหาปูหาป้าแน่ เงินไหเงินหน้าเด้อจ้าเด้อหมานบ่หมาน
สวัสดีครับมันมากติดตามตากับยาย
หมานบ่หมานก็ติดตามได้เด้อจ้าเด้อนี่ อืม
ได้เลยครับพี่น้อง
แฟนคลับทั้งทั้งในทั้งต่างประเทศเด้อจ้ามามาลุ้นมาอันนี้ก็ตาทองเด้อจ้าเด้อกับยายเด้อจ้าเด้
จ้ามาได้พี่น้องมาละ
อ ติดตามยายได้เด้อจ้ามาลุยมามาเปิดเขาในกันเด้อจ้า
พาลุย พาลุยคันคันขี้ต้มแต่ดึกพี่น้อง ฮะพี่น้องมา
ไม่ยังเท้า ตาทองวะ พอน้ำหมกเด้อจ้าเด้อ เอาเอาฮึ ฮึ
ไหนเอานั่นละ
พออันไหนเอาอันนั้นเลยเท้าเท้าเนี่ย
ดินนี่มันไหน
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ มามาหลุนกับยายอีก เสียงดินได้เท้า
เห็นดินอยู่ครับมันบ่ทันเห็นมันหยุดที่เป็นหยุดอยู่บนไหน
น้ำไหลอยู่นี่ มองนี่น้ำไหล
น้ำลายเติมอยู่ ปูบ่
เฮ้ย
ปูปู ปูปูเอาปูแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิไล่ไปตอด
ไหลไหลมา เฮ้ยเห็นบ่พี่น้อง
นี่
ป้ายังนะเท้า
ปะคอ
ป้าขอหน่อย
แว่นอันนี้บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ปลาดุก
ปลาดุกนะ เออปลาดุก
ดุกหน่อยพี่น้อง กำบุบเลย
<laughs> คือบ่ตบบังหูเถา
โอ้ย
นี่เอาเอา
ปลาเข็งพี่น้อง
เออมามาเออ
เหลือมันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขันไปเรื่อยๆ
ยายมาใกล้เติบอยู่ดอกเด้อจ้าเด้อ อืม เสียงดินนี่ยินบ่พี่น้อง
ละแอะละแอะอยู่
ปลาดุกมันอยู่ในเออโจกเอา เออโจกปู
ยิงแขวยิงข้างเลยพี่น้อง
อืม ไอ้
โอ้ตัวใหญ่
โอ้ย
จับเนี่ยเถอะ
ดินเจ้า
ก้านไหน
ไอ้เห็นบ่พี่น้อง
โอ้ดันบุกมือฮะ
อืม โอ้ย
หายจ่อย โอ้จับสิเลยแบกเขาโคกนี่
อืมดูนั่นดีเนื้อเออ
ด้วยพี่น้อง
มาหากินจังซี่เลยจ้า
นี่ พอแล้วพี่น้องพอ
เอา
เด้อ
ไอ้ เขาเขามุนมืดพี่น้อง <laughs> เอาไอ้ ปลาขอน้อย ยินบ่พี่น้อง
ปะคอ
นี่แต่ปลาขอรุ่นน้อยๆเนาะพี่น้อง เดี๋ยวตัวน้อยๆแน่ๆก็ บ่น้อยแน่ปลารุ่นแถวนี้ มันก็ได้ซ้ำนี่เลยเนาะอืม เอาเฮ้ยเขา
เขาตีละมอกนักน้ำ ค่อยๆกับดิ่งแห้ง
เห็นบ่พี่น้องยายบ่ได้ลงไปทางใต้
ง่ายลงมาบ่ได้ดอกพี่น้อง
เขาทีนี่
สองตัว
สองตัวด้วยจ้า
นี่แดงนี่พี่น้องนี่
เออ พี่น้อง คุคุอ๋อ เป็นหยังจังนางนางเขาหมุนหมุนเลยเอ้า
ต้องย่อไว้
เอา
เอ็มกำเลย
เอ้ย ครับบัดนี้
นี่พี่น้อง นะไปจอย
นี่โอ้ย
แต่มันว่าได้จับเลยก็จังสี่แหละ
เออ
นี่พี่น้อง เลียดบ่ได้เลย
มามามาจับกับตาทองเด้อ พี่น้องเอ้ย
ลงไปหมดจ่อย
ลงไปเมื่อจอดป่า
นะ
ลงก็ไม่ใช่อยู่ในนี้เลยเท้า
อยู่ตรงนี้แหละ
จะบอกขันมาสะน้ำ เออเออ
กูเสียงดิ่งอยู่อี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  ตัวนึง เนาะ
จับเห็นบ่พี่น้องอ่ะ
ปลาเข็ง
ปลาเข็งโอ้ยหอยสิบืนขึ้นมาที่นี่ นี่
นี่พี่น้องนี่ เขียดหน้าน้ำ นี่
อืมนี่ เดี๋ยวก็มือ
ใช้ถูกด้วยลมเขาเอาไม่ได้ อุ้ย
จับเท้าเออ เออ
อืม
เออ ขันสิมานก็บ่ยากเนาะเฒ่ามาหา มื้อนี้ยายสิกึก
ฮะยายสิหยังก็
ยายสิบ่เว้า
โอ้ยายสิกึก
ยายสิกึก
อุ้ย กลมแล้วก็เจ็บเอวพี่น้อง
เจ็บเอกก็สู้ เยี่ยม หาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ
สู้ สู้ตะลือและต้าน
อืม
สู้ก็บ่ได้กินเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม ขึ้นหอดพี่น้องต้องออกมาหาสุมือสุเวน พี่น้องขึ้นหอดยายบ่เนาะ พี่หอดแฟนขาเอ้ยอย่าได้ก็ สู้ไปกับยายเด้อ
จะดังใจให้ได้นะเด้อ
อืม สู้ไปกับยายกับตา หนาวหนาวเด้อพี่น้องเด้อ หนาว บรรยากาศหนาวแห้งแต่บ่ลมน้ำหมอกหลายหลายมันหนาวแม่พี่น้องเย็นน้ำ นี่ น้ำมันยังมีแต่ในเขาเขียวๆนะเจ้าเนาะ
เออมีอยู่มีอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม เขาปล่อยไหฮะ
นี่ เห็น
อืม
แต่ยายดิ้น
นั่น
เห็นบ่ เอ้ย หยุดมือ
อืมอืมเสียงดัง
หยุดก็เอาไว้นี้ เอาสิหาดิ
เป็นจะได้กะคอมเมนต์
ใหญ่นี่ดื้อ
<laughs> อืมตียายนี่ยายก็สิได้ปรับปรุง ยายเว้าบ่เก่ง <laughs> หายไปหยัง
เขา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  เขาโอ้ย
ป้าหยัง ก็ใหญ่นะ
นี่ติดอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
วัน
เออ จุ๊บนี
นี่
ตัวใหญ่ๆ
่ ตาอะไรล่ะ
อ่า ได้ตัวใหญ่คือกัน มีตัวใหญ่ตัวหน่อยเลยเนาะพี่น้องเนาะ
น่ะตาก็ได้อีกแล้ว
นั่น <laughs>
นั่นไปจ่อย โอ้ยสู้บ่ได้เลยวะ
เสียงดิ่นอยู่เดียวเดียวอยู่
สู้บ่ได้เลย
เขาวานมันก็หนาสิเลยเท้า
น่าเนาะ
เนาะ
อีกหมอก
อืม
ลงสู้ค่อยๆก็อ่อนลงพี่น้อง อย่าโดดเด้อป้า
หนาวบ่เท้า
โอ้ยเย็นจิบเลย
<laughs>
น้ำหมอกไหลลงมาใส่ นั่น
ป้าหยัง
โอ้ยปลาคอไปอ่ะ
หาย
ตัวหนึ่งน้ำมือพี่น้อง
อ๋อ
สู้บ่ได้เลย
ชุนเต้นออกหมด
เออ
<laughs> เฮ้ย ปลาคอเต้นออกแล้วเงี้ยเงี้ยงนั่น
หวาย
<laughs>
บ่ออกได้ แน่ หาย ดินแป๊ดทีเดียวหายเลย
คุบปุ๊บ นี่ <laughs> หมานหมานตัวใหญ่
หมานคือกัน
มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยมือนี้
อุ้ยไปจ่อย รุดมือไปจ่อยเนี่ย
ตัวเล็ก เออหลุดมือไปจ่อย หลุดก็คอยงมไป ยังไม่หนามหลายอยู่
อ๋อปลาเข็ง
มือ <laughs>
หมานคือกันแหละพี่น้อง
มามาพี่น้องมามามาในกันเด้อ มาลุ้นมาลุ้นเลยมือนี้สิได้ อีกบ่มือนี้หาปลาขอน จังไดก็หาไปเรื่อยๆเลยเนาะพี่น้องเออ
หมานล่ะพี่น้อง ดูคูเมียง
ยามปลา
คูเมียงคูเมียง
ยามลมโชยมา <laughs> ยามปลามีก็หาปลา นี่
พี่น้อง
นี่เนาะ
ปลาเข็ง แบนบ่ได้เด้อพี่น้องตัวนี้
เออ เบ็นเดียวกันนี่นี่ปาดพี่น้องนี่หาคาเดียว ปูตัวใหญ่ๆ
น่ะ
เขียดอีหน้าก็เอา เอาทุกอย่างที่กินได้ แม้แต่ตอเพืองกินได้ไหมเท่า
กินได้ให้งัวพี่น้อง
เอาให้งัว เอ้ย
สองตัวด้วยพี่น้องด้วยนี่
เอา เออ
น่ะ กำ กำป้า
เออโอ้ยละกำละกำเลยพี่น้อง
กำป้ากำป้า
เออ
กำป้าพี่น้อง
ลุยลุยเล่ลุย อืม อืม มาพี่น้องมา เท้าเจ้าปากแน่ตี
โอ้ยปากเจ็ดเมื่อยพี่น้องปลาเค็งนี่
<laughs>
<laughs>
เจ้ากระมวลน้ำตี
ปลาคอนี่
ปลาคอ ปลาคอใหญ่
อุ้ยเทียละช้อน
บื้น
<laughs>
<laughs>
นั่น
นั่น
อุ้ยเทียละช้อนเลยพี่น้อง
นั่น เอา
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เออพี่น้องมามามา
อุ้ย
เออยายก็เว้าคำเดียวมีแต่เอิ่นพี่น้องมามาเลยมา
มันอีละมันอีละพี่น้อง
มาแหวกมาโละเล็ดขี้ต้มกับตาทอง
มาด้วยพี่น้องมามา
<laughs> ปาดพี่น้อง ขันสิอันนี้เนาะเท้า มวนมวน
มัน มันเด้ดอพี่น้องนะก้าวทีละสองพื้นนี่
<laughs>
ว่าคือหาหมาไผบ่กล้ามันสิเกิดเองจังว่า
ไม่ยังอีก
ว่าคือหาหมาบ่กล้ามันสิเกิดเอง
<laughs> กล้าไปเรื่อยๆ
กล้าไปเรื่อยๆจ้ะ
เออ คุ้มมึงจะท่อง <laughs> อืม
มันคักเลยพี่น้อง ลบหายจ่อย
นานหายจ่อยพี่น้อง
นั่น
ท่านอยู่นี่ คุ้มจนท่านเลย น้องหุ่นบืน น้ำพอลีเลียป้าคอนี่บืนดีเด้น้ำลีเลียนี่
เอ้ยนี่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 
เออ เอา จับเท่าจับ
นั่น
นี่ เออ นั่น
นั่น
มาเออมามามา
นั่น นี่
นั่น ได้บ่เฮ้ยพี่น้อง
นั่น
เอ
นั่น้
ยมาขอนไล่มาหอดแจ้พี่ขอนเนาะเท่าเนาะ
จ้า
อืม
ไล่ง่ายแท้ปลาคอนี่แหละ
ปลาเข็งเฮงแต่ง่าย โอ้ย
ปลาเข็งมันแลนเด้อ
<laughs>
ไปเลย
ปลาเข็งมันแตดดิ
เออนี่นอนนี่
นะเออพี่น้อง
อุ๊ยเขาเขาเขาเดี๋ยว
บังบัง
อุ้ยเขา
นอนลงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่
โอ้ยบืนมาเมื่อยที่นี่
<laughs>
จับง่ายปานยัง
นอนลงงเลย
นอนออง
เท้า เพิ่นก็อือเต็มไม่ไม่ปลาคอ
เอ้ยหาวเลยเนาะ เด้อสิจับเด้อ
ปลาคอเพิ่นถึกน้ำเออ
สิจับละ
เดี๋ยว
นี่เห็นบ่นี่มันดูนี่
เอ อ
เอาเอามาให้แน่ครับ บ่มีมือ
นี่พี่น้อง
นี่
ปาดเฮ้ย
นี่ เห็นบ่พี่น้อง
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นบ่พี่น้อง
นี่ปาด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 นี่ดิ เอ้ย
ได้อีกแล้ว ไม่จับได้อีกครับ
จับมวนเนาะเถ่ามือนี้เนาะ
ป้อนลงมาได้ก็จับได้
เออนั่นเออมวนมวนเลย
นั่น นี่ เป็นเกียรติอีมื่น
เขียด เขียดที่มือเก้า
อืมขึ้นมานอนเดี๋ยวเพียงเลย
กูลองงองยอจับ
มาบื้นมาเมื่อยพี่ เอาพักผ่อน
<laughs>
อุ้ยมืดด้วย
โอ้ มือด้วยพี่น้อง อี
ได้อีกเลย
หมานหมาน
อุ้ยอุ้ยนี่
อุ้ยนานนานนานพูนพูนพูนเร็วคัก
ไหน นี่
เออ
นั่นอุ้ยว่าได้ปลาเข็งบัดทีนี้
<laughs> คุ้มปลาคอตะบกโลกเลยปลาขิง
กู้ปลา คอตกลงมาได้ปลาเข็งเด้อพี่น้อง
นี
น่ี่
เออ ตาทอง เฮ็ดทางมา มองน้อยๆเองพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งคุในคุได้เลยจ้า เห็นบ่พี่น้อง กตาทองจับแล้วบวงหนึ่งตาทองก็ไปหาอีกด้วยจ้า ไปหาน้ำอีก มีบ่เท่า โอ้ย แม่นกแม่นกมันกินหมดแหละติ พี่น้องจับปลาคอ
คอหน่อยด้วยพี่น้องด้วย
มันบืดมาได้ทางไหนเนาะมันแห้งหมด
ปลาเข็ง ปูใหญ่
นก เออเขาท่วมหัวตาทอง บัดนี้
มาที่ใดแล้วค้อนโกะค้อนกงไป
ไปเฮือน
ผู้โขกพวกป้างับมือ
เดี๋ยวยายสิไป ให้เบิ่ง เทใส่กะละมังให้เบิ่งอีก เออมันหยังอ่ะเฮ็ดหยังนั่น
เช็ดมือขี้ต้มพี่น้อง
<laughs>
บ่มีน้ำล้างดิ เช็ดออกก่อน
น้ำบกหมด
เช็ดออกก่อนเพราะมัน
ไป
บ่เปื้อนแฮะ
อันนี้ เขาเม็ดน้อยนี่ตัวนี้เขาเม็ดน้อย นี่เขาอื่นเขาอีลอยได้เท่านี่เนาะ เขาอีลอย บ่แม่นเขามานี่
บ่อยากเลยพี่น้องโอ้ได้หลายอยู่พี่น้องมื้อนี้
น่าจะได้หลายอยู่นี่นี่ ยายก็สิจบคลิป
มาน้ำตากับยายเด้อ
<laughs> เพศครับทางในหรือต่างประเทศมาเอาเด้อนี่ปลาคอปลาเข็งกำลังเสบๆนี่
ให้ มาเอาเองเด้อพี่น้องเด้อบ่ฮู้ส่ง
เออ <laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มือนี้ยายสิเจอโจกอยู่นะท่าน
โจกไปอีหลาผมแดงเด้อพี่น้อง
<laughs> ในหลายอยู่นะจ้าเด้อยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ให้ยายด้วยดีเสมอมาถ้ายายผิดพลาดประกันได้ยายขออภัยด้วยจ้ารักนะทุกคนจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้าคลิปยายมาหาปลาขอน ได้บวกเดียวเนาะจ้าเนาะ <laughs>
มันๆไปเลยพี่น้องมื้อนี้
ไปหมานหมานไปเลยรัวๆเลย นี่พี่น้องมาสรุปได้หลายคือเก่าเนาะจ้าเนาะ ได้หลายมีแต่ปลาคอมีแต่ปลา คอกับปลาเข็งล้วนๆเลย ปูก็มีเด้อจ้าเด้อ ยายมาสรุปให้เบิ่งแล้วหอดเหือนแล้ว